อ่ารู้สึกว่าแฟน เราก็อยู่กับมันมาประมาณ สองถึงสาม ปี ก็รู้สึกว่าผูกพันครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆมาตลอด สองสาม ปี ก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากไม่อยากให้มันจบไปครับ
อืมยอมรับว่า
ใช่ครับ
อืม
เราอยู่ด้วยกันเลยครับเพื่อนๆพร้อมๆกันเลยครับ
เห็นก็มีงานเดินเดินแบบมีงานละครแล้วก็เพิ่งล่าสุดเป็นภาพยนตร์ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
อ่าสำหรับภาพยนตร์เหรอครับ
อืม
ภาพยนตร์ก็กระแสตอบรับก็อ่ามันมีมันมีทั้งสองแบบครับก็แบบทั้งดีแล้วก็ไม่ดีครับก็ก็โอเคครับแต่ว่าแบบดีมันน่าจะมากกว่าเรามา
มีมีทั้งกระแสที่ดีเราเตรียมรับมือเป็นยังไงบ้าง
เตรียมรับมือเหรอครับก็ก็ผมก็คงต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมแสดงออกไปแล้วก็ตั้งใจทำมันแล้วก็คิดว่าผลที่มันตอบรับกลับมามันจะดีหรือไม่ดีก็อันนั้นก็ต้องยอมรับ
อืมอย่างนี้มีคุยกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยที่บอกว่าเฮ้ยคุณแม่ไม่อนุญาตให้อยู่ในวงการแล้วอะไรเงี้ยมีได้เราได้คุยกับคุณแม่ไหม
เอาจริงๆไม่อ่า ไม่เขาเขาไม่เรียกว่าออกจากวงการครับผมคิดว่าไตร่ตรองก่อนรับงานให้มันดีกว่านี้มากกว่าครับเพราะว่าในอนาคตไม่รู้ว่าผมอาจจะมีโอกาสได้เล่นบทแบบนี้อีกก็ได้ครับถ้ามันมันถ้าคิดว่ามันโอเคกับตัวเองครับ
ก็แสดงว่าเราคุยกับคุณแม่มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่ามีงานเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับแต่ว่าก็อาจจะอ่าไปพัก ครับอาจอาจจะนะครับถ้ามีงานที่คิดว่ามันเหมาะสมกับตัวเองก็
แต่พวกเรื่องงานงานเยอะเรื่องอะไรยังมีอยู่
ครับมีครับ
แต่มันมันเหมือนมีกระแสมาว่าเอ่อมันเป็นการ สร้างกระแสให้ เพราะว่ากระแสไปเรียกเรียกคนเข้ามาเป็น
จริงๆมันไม่ใช่การสร้างกระแสครับเพราะว่าตอนแรกตอนแรกที่แม่ผมดูอาจจะอาจจะยังไม่มีอ่าความรู้สึกที่ไม่โอเคครับแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆอ่าเสียงจากคนรอบข้างของพ่อแม่ผมอะครับก็เหมือนมันเหมือนมันเป็นแรงกดดันครับทำให้เขาแบบอ่ารู้สึกคือเขามานั่งคิดกันครับครอบครัวผมก็พอคิดปุ๊บแล้วทีนี้เขาก็เหมือนพูดให้ผมว่าเออมันไม่โอเคนะ ตอนนี้โอเคแล้วครับอ่าได้ขอโทษท่านแล้วครับแล้วก็ขอโทษทางทีมงานเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้ก็ไม่ทราบครับ ติดติดต่อแล้วครับก็ติดต่อไปขอโทษ
ส่วนใหญ่เวลารับงานนี่เราผ่านคุณแม่ของคุณ
ครับตอนนี้อ่าตอนนี้ก็มีเริ่มมีผู้จัดการใหม่
อืม เขาได้แบบเออมีอ้อนงอ้อนงานอะไรให้หรือเปล่าหลัง
ตอนนี้อ่าผมก็ไม่ทราบครับเพราะว่าตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเรื่องของอนาคตครับว่ามันจะมีงานเข้ามาไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าต่อไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ว่าอ่างานที่ได้รับมามันจะแรงไหมหรือมันจะอ่อน
ทำให้เรากลัวการรับงาน
กลัวไหมเหรอครับ อ่ามันอาจจะเป็นเป็นประสบการณ์มากกว่าครับเพราะว่าเราเราได้ทำการแสดงก็คือเหมือนเป็นประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยเล่นมาก่อน ในอนาคตเราก็จะรู้ว่าเป็นแบบนี้มันอาจจะดีหรือมันอาจจะไม่ดีก็ได้ครับ
ตอนนี้มีงานติดต่อแล้วก็อยากจะ
ติดต่อแล้วครับอันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบ ใช่ ครับผม
โอเคครับโอเคเดี๋ยวอินเสิร์ตให้พี่นิดนึง
ได้ฮะ